คุณโกหนอเนี่ยนะคุณสมชายนี่นะโล่สุนทรพิพิธโล่สถาพรพิพิธขออภัย ก็จัดงานแสดงความยินดีให้กับลูกสาว คือคุณสุนัชชาชื่อเล่นผมลืมซะแล้วนะครับ ฉลองแล้วครับได้รับตำแหน่งประธานกรรมาธิการ การตำรวจของสภา แต่ที่นี้มันอะไรครับอะไรเกิดขึ้นครับ บังเอิญว่าไปเชิญคุณเนวินคณะของคุณเนวินชิดชอบ คุณชัยชนกชิดชอบพ่อลูก รวมทั้งโกเกียด้วย นะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ สามบิ๊กจากภูมิใจไทยนี่โกหนอแหละครับ เห็นไหม บังเอิญให้ฟังเสียงไม่ได้นะ Tiktok Tiktok ไปหาดูก็ได้นะ เดี๋ยวถ้าขึ้นมาเนี่ยฟังเสียงมันจะมีปัญหานี่ ยินดีต้อนรับพนะเนวินชิดชอบโอ้โหไปกัน คึกคักนี่มีหมูย่างตรังแล้วครับ จัดงานใหญ่ นี่โกหนอสมชายโล่สุนทรพิพิธ ตระกูลนี้เนี่ยยึดจังหวัดตรังแล้วว่ากันตรงๆกันนะ นี่คู่ปรับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยแหละ นะ เลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยตั้งกลุ่มเลย กลุ่มไม่เอาสาธิต <laughs> ขึ้นป้ายขอ เชิญร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่นี่แหละครับ สุนัชชาขออภัย นี่คุณเนวินนะคุณเนวินไปไหนต้องนุ่งขาสั้นแหละครับ นี่นะ บังเอิญคุณเนวินเนี่ยแกล่องใต้รอบนี้นะไปปักหลักอยู่ที่หาดใหญ่ ทราบว่าจะมีอะไรจัด บอลการกุศลให้กับ อบจ.สงขลา ที่นี้ล่องใต้นะ แต่มันมีความหมายดูตรงป้ายมีป้ายไหม ต้อนรับเสียใหญ่โตพระท่านเลยนะครับ พยัญน้อยสองตัวพระท่านเนวิน รัช ชิดชอบพระท่านพิพัฒน์รัชกิจประการสสชัยชนกชิดชอบสสวรสิทธิ์ เลียงประสิทธิ์และคณะด้วยความยินดียิ่งโอ้โห มันก็อดจะตีความกันไม่ได้แหละครับว่าเที่ยวหน้าเนี่ย ประชาธิปัตย์เนี่ยนะ จะไปภูมิใจไทยไหมที่จังหวัดตรังอ่ะ ดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ของแบบนี้ก็ไม่แน่ เพราะว่า ยังไงครับ คุณเนวินเองแก ก็ชอบเดินสายทางใต้ คุณพิพัฒน์เนี่ยก็คนใต้อยู่แล้วเป็นแม่ทัพ นะ จังหวัดตรังวันนี้ก็มีสสอยู่4คน ก็เป็น พลังประชารัฐคนหนึ่ง เป็นรวมไทยสร้างชาติคนหนึ่ง แล้วก็เป็นประชาธิปัตย์2คน คุณสาธิตวงศ์หนองเตย ก็เคยเป็นสส ห้วยยอดนะฮะ เที่ยวที่แล้วก็ต้องพ่ายแพ้แก่การเลือกตั้ง ท่านชวนหลีกภัยเอง ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อ แล้วก็เที่ยวหน้ารอบหน้านี่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าท่านชวนหลีกภัยเนี่ยนะ แห่งจังหวัดตรังนี่ จะลงสสอีกไหม แล้วคุณเดชอิศขาวทองคุณเฉลิมชัย ศรีอ่อนเนี่ยจะให้ลงในลำดับต้นๆไหมบัญชีรายชื่อ ประชาธิปัตย์เองบัญชีรายชื่อสมัยหน้าเนี่ยนะครับเที่ยวที่แล้วได้มา3คนเนี่ยนะ เที่ยวหน้าจะเหลือกี่คนบัญชีรายชื่อ พลังประชารัฐเนี่ยได้บัญชีรายชื่อ เก้าอี้เดียวนะคือลุงป้อม ประชาธิปัตย์ได้มา3ใช่ไหม3คน ถึงท่านชวนพอดี ถึงท่านบัญญัติพอดีปัดเศษ นะฮะ ได้เป็นสส บัญชีรายชื่อ แต่สมัยหน้า ถ้าไม่ส่งท่านชวนหรือส่งลำดับที่5ที่6อย่างเนี้ยไม่ได้เป็นสส แล้วท่านชวนจะลงสสเขตไหม นี่ก็เป็นเกมวัดใจ แล้วก็ตอนนี้ประชาธิปัตย์เองก็อย่างที่รู้กันแล้วครับ เลือดไหลออกเป็นลิ่มๆเลยนะฮะวันก่อนโน้นนี่ก็ ดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ไปแล้ว นะหลายคนก็ ถอนยวงผอ.พรรคก็ กำลังจะไปมั้ง นะสุธรรม ระหง มันเกิดวิกฤตการณ์อย่างนี้แหละครับ แม้กระทั่งคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยนะฮะ แม่ทัพนครศรีธรรมราชมีสสอยู่ในมือ 2-3 คนนะฮะ วันนี้ก็ได้ บุญภาวาสนาส่งได้เป็นรัฐมนตรีช่วย ก็มีข่าวลือนะครับ ว่าอาจจะต้อง ว่าอาจนะครับข่าวลือนะครับคุณแทนคงปฏิเสธแหละ เพราะว่าให้สัมภาษณ์แล้วเมื่อวันนี้นะก็บอกว่าจะไม่ย้ายไปไหน นะ ยืนยันว่าคุณสุนัชชา ก็ยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์แต่ตัวคุณแทนเองก็ถูกข่าวลือว่า พรรคโอกาสใหม่ จีบอยู่ พรรคโอกาสใหม่ แน่นอนแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ปิดกันไม่มิดแล้วปลัดตุ๋มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นะก็เตรียมที่จะนั่งหัวหน้าพรรคในอนาคตในอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เพลา จตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นะพรรคนี้ ใครเป็น ผู้ อุปการะก็รู้ๆกันอยู่ก็เป็นกลุ่มทุนใหญ่ นะ ตอนนี้รวมไทยสร้างชาติแบ่งเป็น2ซีก ซีกละ18บางทีก็ทางนี้19ทางนี้17บางทีก็18 18แล้วแต่อุณหภูมิแล้วแต่ทิศทางลมในบางจังหวะ นี่นะ เห็นน้องเขาบอกมีภาพใช่ไหม ดูภาพงานเลี้ยงหน่อยสิภาพลับๆอ๋อนี่ภาพเอาการเมืองเอาแถมเอา นี่คุณพีรพันธ์ไปวันเกิดคุณโสภา กัญจนะนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นี่ ท่านผู้ชมก็ส่งภาพมาให้เราอยู่เรื่อยแหละครับนานๆได้ใช้ นี่คุณชุพลกาญจนะสามีก็ยืนพูดอยู่ นี่คุณโสภานายกอบจนะฮะ เอาอีกภาพหนึ่งงานเลี้ยงที่ผมพูดพาดพิงเมื่อกี้นี่ภาพนี้สำคัญท่านผู้ชม ดูให้ดีนะครับ มีท่านปลัดตุ๋ม สวมแว่น จตุพรบุรุษพัฒน์ นะ ตรงกลางก็สสแปดริ้วหรือเปล่านี่นะ ส่วนที่ถือแก้วไวน์เนี่ยท่านผู้ชมน่าจะจำกันได้มั้งเจ้าสัวใหญ่ คุณสารัตน์ <laughs> ไม่รู้งานเลยนะครับ ไล่ไปนั่นแหละครับโอ้มีคุณสุชาติชมกลิ่น ลงมาแถวนั่งเนี่ยโอ้โหมีคุณปุ้ย นะสสนครศรีอดีตรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรม เสื้อน้ำเงินนี่เสื้อสีฟ้าๆนี่คุณสันแซ่ตั้งสสชุมพร นะผู้หญิงนะยืนนั่งยิ้มอยู่ก็คุณออย นะ เราหาพงชนะ กอดโอยืนกอดอกนั่นรองพงโอ้โห นี่คือกลุ่ม18รวมไทยสร้างชาติ ว่าที่ สมาชิกพรรคโอกาสใหม่ในอนาคต ที่เขาบอกว่าจะมีสสปฏิบัติบางส่วนเนี่ย จะไปตรงนี้ด้วย จะไปอยู่พรรคโอกาสใหม่กัน ไม่รู้เป็นจริงแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่คุณสุชาติชมกลิ่นนักเลงพูดไปแล้ว บอกว่าก็ต้องหาโอกาสใหม่ๆ <laughs> ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว นี่คือการเมืองสภาพการเมืองส่วนประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชม ก็น่าจับตามองสตจะสูญพันธุ์ไหมสตก็คือสสภาคใต้ของประชาธิปัตย์ ตอนนี้ก็เหลือเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ที่นครศรีธรรมราช แล้วก็สงขลาซึ่งมีคุณเดชอิศขาวทองดูแลอยู่ นะฮะ แล้วก็มีที่ตังอีก2ที่ ภาคใต้มีทั้งหมด60ที่นั่งครับสส ประชาธิปัตย์ก็ดูทิศทางแนวโน้มแล้วนี่ ก็จะเหลือน้อยเต็มที อาจจะเหลือนั่นแหละสมัยหน้า แต่แทบจะกล่าวได้ว่ามันใกล้ๆสูญพันธุ์แล้ว ยิ่งถ้าไม่มีการปฏิรูปไม่มีการปรับปรุง เลือดไหลออกไม่หยุดนะครับ คำว่าสูญพันธุ์ก็ ไม่ไกล